าย
เนี่ยนะ หมาม้าเนี่ยส่งน้ำไปให้ดู
โอ้เราไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้อากาศจี้อยู่ตรงนี้แล้ว
อะ
สอนมาทางนี้แล้ว
นี่เหรอเข้า
อ่า
เข้าซ้ายเลยเหรอ
ส่งให้ลงอีกหกร้อยเมตร
โอ้โห
มาม้าดู ไม่เอานะมันเป็น
อ่านดูด้านซ้ายลูกอยู่เล่นก่อนอ่านครับ โอ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวแต่เขาขายอยู่ไหมอ่ะ
อยากดูเหรอดูสภาพนะ
อ่านครับเอาวาง iPad เลยลูก
เล่นกับป๊าป๊าอยู่
อ่านอ่านดูสิอ่าน
เนี่ยเล่น
อ่าน อ่านดูข้างนอก เล่นกับป๊าป๊าเหรอ
หลังแบบนี้แต่มองมา
อ่านอ่านดูด้านข้างลูก
ทำไมมันไม่แดดมันไม่แดด
ก็มันมาในห้วยเนาะในห้วยในป่า
นั่นไงมีคนรออยู่ตรงนั้นแล้วเปิดประตู นั่นน่ะมีคนรอเปิดประตูอยู่ตรงนั้นแล้วเห็นไหม ห้ามนำเหล้าเบียร์เข้ามาในสวนรุกขชาติรุกขชาติเลย
อ๋อ กี่บาท
นี่ดูเขาขายบัตรอยู่นี่นี่บอยยัง
นี่ไงเขารอขายบัตรอยู่นี่นี่
เหมือนคนอังกฤษอะ
เหมือนคนอังกฤษ
อย่างเนี้ยลูก ออลีแล้วลักทอดเปียกมาได้แล้วกันนี่
เอาขึ้นทางไหนอ่ะ
ถามหาแต่เนี่ยท้อมอยู่แล้วเนี่ยตะกี้เนี่ย ฟ้าไง กะสี่ห้าคนท้อมมันน่ะนี่มันยิงคนหนึ่ง
โอ้ยนี่เนี่ยเนี่ย
มันจะถามหาเขาอยู่หั่นน่ะอย่าไปเดินใต้เขา มันไอ้เนี่ยกะมันมันพอมันเขาลักมันไปก็ได้ใช่ไหมเนี่ยนี่
ที่ไหนที่ว่า
เออ สวนสัตว์เนี่ยเขาทำกันนะ
มืดเนาะ
พร้อมกันพร้อม คนนานมาทำงานแต่ ป้าน่ะไปทางไหนป้าน่ะ
ฮะ จอดน้ำตกอยู่บนพุ่นกะ
อย่าไปเดินกับเขา มันมันปอกขางเลยเหรอมันปอกขางบอต้องทอดลงต้องทอด
น้ำตกก็เดินเดี๋ยวก็เดินลงมาก็ได้ดู นี่ไงถึงแล้วอัน อันคุยกับป๊าป๊าอยู่เหรอ
คุณมาถึงแล้ว
เล่น
ฮะ
ส่งเล่นกัน
นี่ไงมีรถขายของอยู่เธอ ขายของกิน
นี่เราลูกค้ามาแล้ว
อยู่นี่อัน
อะไรแอน
อันเล่นกับป๊าป๊าอยู่แชทอยู่กับป๊าป๊า
หมามันจะเดินไปถึงข้างบนไหมเนี่ย มันน่าจะไม่เดินถึงข้างบน
อ๋อนี่ไง
เมื่อคืนนี่จะได้เนาะยุงหามบ่เหลียน้อยยังยุงเต็มหลังก็คือถึงไอ้เตจะเลิกไปยังยุงครบจะเนี่ยเลยเป็นพยาธิ Waterfall
อ่านู่น
ป๊ามาถึงแม่
ว้า
หยิบเตะ
งามแต่แม่เขาพูดเดี๋ยว นั้นจะแบบ
ป้าว่าสุดแม่อะ
โต๊ะคนนี้ มีที่ไว้ ไม่ต้องเลย
จงมากวนผ้าอยู่นี่จงไป
เดี๋ยวมันไม่มีที่ไว้เดี๋ยวก่อน
ดู
เดี๋ยวมันจะหกลูกนั่นน่ะนั่นน่ะเดี๋ยวน้ำแข็งก็จะหกแล้วเห็นไหม
ดูเด็กๆ จงเดี๋ยวน้ำป้าหก สวนรุกขชาติห้วยโลงนะครับ ครับครับ ว้าว
ว่าตัวเดา
เดี๋ยวเขาจะไปมกแค่ค่ะ รองเท้าไม่มีเกือบหรือยังไม่ลงค่ะเรื่อง ไว้ค่ะ
This here we call the forest. อานถ่ายรูปยังอาน เราเล่นไหนดี เราจะเล่นไหนดี
เรื่องไหนดี
ฮะ อะไร
เด็กอยู่บนนี้
อะไรนะแม่ แม่ คุณจ้านะเล่นของคุณได้จ้านะ
ยังไงลงทางนี้ เล่นบนนู้นไม่ได้เล่นข้างล่าง ข้าวเต็มเลยอ่ะ เล่นหน้ากันเนี่ย
อานลงไหมอ่ะ อาดาราถ่ายรูปเร็ว อ่ะให้ดาราถ่ายรูปหน่อยดาราถ่ายน้ำพุนมาหาน้ำซุปเนี่ย
ตลาด เก็บ เก็บ มันเจ็บเท้าอ่ะ ไม่ให้ค่ะ
เนี่ยเบาๆค่ะเนี่ย
นี่นี่นี่มาถ่ายติ๊กต็อก
ตลาด เฮ้
อ่ะเดี๋ยวรองเท้าหลุดมึงต้องถอดรองเท้าก่อน นั่งเล่นนี่นั่งเล่นเลยถ้าถ้าเกิดจะเล่นลึกหน่อยต้องลงมา
พ่อหน่อย
ไม่สบาย จะโผล่ อ่ะเออฟังตั้งมา ไอวิดีโอเลย ไปก็ได้ ไป อยู่หรือว่าไฮโพ
วิโอ
โคตรไฮโพ
ขอทีขอทีได้ป่ะขอทีขอทีได้ป่ะของผมเลี้ยงหมาชื่อมอมแมมเลี้ยงปลาชื่อป๋อมแปมเลี้ยงไก่ชื่อสแตมเลี้ยงนกอะชื่อแบมแบม My friend from New Jersey My friend ไปกับผมทุกที่ My
เหยียบที่อ่าง
เอารองเท้าไปให้มันไป
นี่อาน
อันนี้เราข้าวนี่น้อย ไอ้น้อยนี่ไก่กี้นก
นี่อาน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 ใส่รองเท้าดีๆหนูจะไปเล่น
เร็วๆมันมีจะเดี๋ยวมันมีปวดหลังมันมีเกินกำลังหรอก ยี่สิบแปดสามสิบกิโล
เดี๋ยวดีจง ดีจง
ไอขี้งอแง คุณ Li-An Li-Zhong จงนั่งคนเดียวเดี๋ยวเสือมาแล้วจง นั่งคนเดียวเสือจะมาแล้ว ร่มรื่นมากเลย ไม่รู้ มาม่านึกว่าลงไปเล่นตรงนู้น ตรงนู้นน่ะ
มีที่อีกเหรอ
เออ
ไปงั้น
เป็นลานกว้างๆอ่ะ
มีคนเล่นอยู่ใช่เหรอ
ใช่ เล่นอะไรอยู่ Oliver
อันนี้เป็นคนขี่เรือ เขาชอบมาก
อานก็นั่งลงสิลูก ว่าน่ะมีคนเล่นอยู่ข้างล่างมีข้างล่างน่ะเป็นที่ยาวๆใหญ่ๆให้นั่งเล่นน่ะ
ไป
ปะ น้ำสวยมาก Oliver มีแค่พูด กุลิโกมันเป็นเป็นอันนี้เปล่า มีขอนไม้ อะไรวะ อะไรวะอยู่เอง ว้าวว้าวว้าว หนึ่งสองสาม อ่านจุ่มลงไปเลยแล้ว นั่งลงไปอีกสี่อัน
ถ่ายวิดีโอหน่อย
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับ
มาหมาถ่ายวิดีโอตั้งแต่แม่งยืนแล้วลงไป
เอาถ่ายนะ อ่าถ่ายครับตาตามมา มาหนึ่งสองสามลงไป วู้อ่าหนาวไหม
เย็น
หนาวไหม
เย็นแต่ไม่หนาว
ฮะ ว้าว อันพอยังอัน อันยังอันยังไม่พอ โอ้ย ข้าวเตี๋ยวเปียก
เปียกแล้วอ่ะ
ฮะ
เนี่ยไปเล่น
ตาลันเหรอ
เย้
เย้ ตาลัน ดูนี่นะ มามา
ไปดิ อุ้ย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  อ่านระวังเท้านะอย่าให้มันเลยเกิด
โอ้ทำไมมันต้องมันอันตรายไหม
พอแล้วน้ำมันขุ่นแล้ว
มามามันอันตรายไหม
ก็อย่ากระโดด
อันตรายถ้าหนูเล่นไม่ระวังเพราะว่ามันจะบาดเท้า
ไม่หมายถึงไอ้ตัวนั้นอะ
ฮะ ไหนอะ
ไอ้ตัวที่มันดีดไปนี่
ที่มัน บน มันสไลด์บนน้ำนะใช่ไหม
ที่มันดีดไปดีดมา
อ๋อไม่ไม่อันตราย
มามามา ตาลัน ดู
รันเห็นแล้วครับ อ๋อนั่งไงนี่แหละ
ตาลันนะ ตาลัน ดู
ครับ อานลงมาได้ไหมอาน ดูลงไป โอ้โห
ว้าว
ว้า
แม่ คุณเจ้า
โอเคมามาปล่อย อานอย่าฆ่าเขานะอาน
อ้าอ้า
ปล่อย ปล่อยเขาลงน้ำหน่อย โอเค
ยับเหยียบใจ มาหมาอยากไปโรงงานอีก
ไม่ได้แล้วน้องมา ยิ่งมืดยิ่งสว่างเพราะว่าแดดมันลงมา แดดลงมาตอนเย็น มืดแล้วก็สว่าง ตอนนี้เราจะพาไป พาพี่ Li-An ไปอาบน้ำแล้วครับส่วนลี่จงนั่งรออยู่ในรถครับผม ว้าว มีคนลงมาเรื่อยๆ ตลาดจับดีตลาดจับดีอันการแปลผ้าจะตัวให้ก่อน
มันก็อย่าเหลียไฟไปไหนแม่บอก
โอ้
คนเดียวก็ได้นะแม่
ช่าง